จ้า นี่พาลูกสาวมาเล่นน้ำนะครับ ตรูทม เอ้ยระวังตกเด้อ เอ้ยน้ำเย็นมากเลยดูแล้วเนี่ย นี่ครับบรรยากาศตรูทมนะครับนี่มาแล้วครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับยังไม่ได้ชวนญาติพี่น้องมานะครับมาแอบดูก่อน ตรงนี้มีร่มด้วยเลยเนี่ยนั่งตรงร่มเนี่ยเดี๋ยวพ่อนั่งตรงร่มตรงนี้ เฮ้น้ำเมงเล่นน้ำ ข้างบนเหรอ นี่ครับน้ำเย็นมากเนี่ยดูท่าทางน่าจะเย็นมากนี่ มาคลายร้อนได้ครับพี่น้องเอ้ยมาใครมาใกล้ๆใครอยู่ใกล้ๆนะครับแถวนี้ บ้านจันดุมนะครับ ตรูทม พระพลาชัยบุรีรัมย์ครับ นี่เดี๋ยวจะจัดการให้ลูกสาวเล่นก่อนโอ้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา
พ่อไปอยู่ตรงนู้นได้ไหม
อยู่ตรงนี้นะนี่ตรงนู้นก็ได้ไป เดี๋ยวหมิงไปยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปทางนู้นก่อน ดูน้ำกันดิเย็นมาก อู้เย็นเจี๊ยบเลย <laughs> น่าลงเล่น โน่นโน่นแล้ว จ๋าไม่ต้องถอดไม่เป็นไรไม่ต้องเอานี่มาถอดนี่ จัดแจงที่นั่งก่อน นี่ อาหารการกินมีทุกอย่างครับ เครื่องดื่มอาหาร มีหมด ต่อนั่งก่อน ต่อจิ๊กซอว์นั่งก่อน ฟังลื่นนะ
นี่มาแล้ว
มาแล้ว
นี่ค่ะรองเท้า
มาแล้วครับลูกสาวเดี๋ยวพาลูกสาวเล่น ปลั๊กไฟก็มี นี่ปลั๊กไฟก็มี
เอารองเท้าเก็บให้ด้วย
ฮะ
เอาเก็บให้ด้วยหนูจะไปเล่นน้ำ
ไป ได้เวลาเล่นน้ำแล้วไปแล้ว ตรงน้ำมันตื้นตรงน้ำมันตื้น
มันไม่ลอยอ่ะ
มันตื้นลงมันตื้น เดี๋ยวมาตรงนี้เดี๋ยวมาตรงนี้
มันไม่ลอยอ่ะ
ฮะ
มันไม่ลอยอ่ะ
มันไม่ลอยมาตรงนี้เนี่ยตรงน้ำลึกๆนี่ เอ้ย ค่อยๆลงไปค่อยๆลงไป ลงตรงนี้ลงตรงนี้ ไป ใส่ชุดสีฟ้า
มันจะจมไหมอ่ะ
ไม่จมมาพ่อจับด้วยมา แป๊บหนึ่ง
พอลงได้ไหม
ลงเลย
พอลงด้ว
ไปแล้วครับ <laughs> ไปแล้วครับ <laughs> แล้วลูกพี่ไปแล้วลูกพี่ลูกพี่ นี่ครับน้ำเย็นเจี๊ยบเลยครับมาเล่นได้เลยนะน้ำเย็นเจี๊ยบเลยโอ้ข้างบนมีที่นั่งด้วยครับนั่น โอ้นั่งกินข้าวสบายเลยเนี่ย ก้อนหินเบาๆลูก น้ำเย็นมากเว้ยน้ำเย็นมากครับเนี่ยลงได้ทั้งพ่อทั้งลูกเลยลงได้ทั้งพ่อทั้งลูกเลย น้ำเย็นมากเดี๋ยวหลังพาน้องคินมาลงน้ำดีกว่า พาน้องคินมาลงน้ำด้วย ระวังลื่นลูกเราขึ้นลงขึ้นลงบ่อย นี่คลายร้อนครับอยากมานานแล้ว วันนี้จากหลังจากเอารถมาต่อภาษีเสร็จเรียบร้อย ต่อภาษีเรียบร้อยก็พาลูกสาวเลยมานะครับใกล้ๆบ้าน เลยมาเล่น อยากมานานแล้ว ลูกสาวอยากมานานแล้ว <laughs> พ่อขาขาวเลย อุ้ยน้ำเย็นมาก น้ำเย็นไหมลูก เย็นไหมเออน้ำเย็นมาก
ส่วนมากจะไปทางนู้นแล้ว
ได้โอ้ยน้ำตกครับเนี่ย
ทุกคนเราจะไปทางนู้นแล้ว
น้ำตกสวยมากทุกคนเราจะไปทางโน้นแล้วทุกคนจับดีๆนะครับระวังลื่นนะครับทุกคน
สนใจให้เจอกันกับให้พวกเราหน่อยนะจ๊ะ
จ้าลงดีๆนะครับทุกคนระวังลื่นล้มเวลาเดินเดินดีๆลูกระวังล้มมันลื่นมันลื่นมันขี้ตะไคร่ ไปค่อยๆลง ไปก็ สนุกสมใจอยากครับนี่อยากมาหลายวันแล้ว <laughs> ไม่ได้มาสักที มันลื่นๆมันมีขี้ตะไคร่น้ำด้วยมันลื่นๆ ต้องระวังระวัง
ลงมาสิสนุกนะ
สนุกนะ
ลอยได้ด้วยอ่ะ
<laughs> ลอยได้ด้วยอ่ะลอยลอยลอยอ่ะตีขาตีขาลอยแล้วตีขาลูกลอยแล้วตีขา ตีขาตุ้ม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 
ตุ้ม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 
อ่ะลอยไปตีขาไป ตีขาไปตุ้ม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 
ตุ้มตุ้ม
สนุกสนานเลยครับนี่
ตุ้ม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 
มาเด้อใครอยากมามาเด้อ
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ตุ้ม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 เนี่ยสมนั่งกันเนี่ยรอเย็น เย็นมากครับนี่
เอานี่ลอยไปพอจับพี่ด้วย ตุ้ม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 
มาแล้วมาแล้ว มาลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน
ต้องลงไปก่อน
ได้
ต้องนั่งแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ต้องนั่งเอาติดหน้าอกเลยมาตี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  ตีขาตุ้ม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  <laughs> ตีขายังไม่เป็น ตีขายังไม่เป็นครับ
อยากส่ง ติ๊ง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 
เนี่ยเห็นมันเลื่อน เห็นไหมโลกมันลื่นๆเห็นไหมเนี่ยมันลื่นๆเห็นไหม บรรยากาศดีมากครับโอ้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย น้ำเย็นเจี๊ยบเลยดูลูกสาวนี่สนุกไม่สนุกดูกันนี่ สนุกไหมคะ
สนุกครับ
สนุกครับสนุกครับสิลูก
อยากเป็นผู้ชายอ่ะเนาะ
น้ำเย็น อยากกินเอ้ย <laughs> อยากเป็นผู้ชาย น้ำเย็นมากเอาเล่นตรงนี้ก่อนอย่าเพิ่งลงไป
อยากลงไปทางนั้นอ่ะ
อยากลงก็อยากเอา
มันลึกไหมพ่อลงไปด้วยได้ไหม
ได้พอลงด้วยไป ลงทางนู้นดิไปลงทางนู้นดิชันๆไปตรงนี้มันชันตรงนี้มันชันเนี่ยลงตรงนี้
พ่อลงไปก่อน
ตรงนี้น้ำลึกมากนะเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ไป ค่อยๆลงตรงนี้ ตรงนู้นไม่ลึกอ่ะ โอ้ยหลายใจอย่างไรคนเนี้ย น้ำลึกมาก็อย่าไปลงมัน
นี่เหรอ
ใช่ไปลงทางนู้นมา
พ่อล่ะ
ลงลึกมาก
ไหน
ตรงนู้นลึกมากไม่ต้องไป
โอ้ย
ไหนลึกมากไม่ต้องไปนี่ลงตรงนี้ มา
เอาพ่อลงไปก่อน
มา
ลงไปก่อนพ่อลงไปก่อน พ่อลงไปก่อนเลย
มา มาลงตรงนี้แหละเอาลงตรงนี้แหละเอาไป ค่อยๆลง
ดูตรงนู้น
ค่อยๆโยนขาโอ้ทั้งกล้าทั้งกลัวคนนี้ ไปค่อยๆลง
นี้
ค่อยๆค่อยๆหย่อนขาเอาเอาก้นลงให้สุด
พ่อลงไปด้วย
ลึกไหมลึกไหม ไม่ลึกเอาไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีลังกา ตรงนี้ลึกไหมค่อยๆเดินมาก่อนอย่าเพิ่งว่ายค่อยเดินมาก่อนลึกไหมดูเดินดูก่อน
ลึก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 
เดินมาตรงนี้ด้วยเดินมาตรงนี้ด้วยเดินมาตรงนี้ด้วยลึกไหม เดินดีๆมาเดินเดินตรงไม่ลึกไม่ลึก
กัน
ไม่ลึกข้างในมีจระเข้ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มี <laughs> ข้างในโพรงมีจระเข้ไหมเอาว่ายน้ำตุ้ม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 
มันจะลงกับก้อนหินอ่ะ
มันสะดุดกับก้อนหิน
ขา
<laughs> มาได้ตรงนั้นแหละ
เจ็บขา
ขึ้นมาอีกแล้ว จะสนุกทั่วไหนเนี่ย โอ้ลื่นลื่นจับเสาไว้จับเสาไว้
เจ็บขาพ่อเท่าไหนแล้ว
เจ็บขา
เท่านี้
โอเคได้จับลูกสาวพาเล่นก่อนฮะ
เท่าไหนแล้วอ่ะเท่าไหนแล้ว
เท่าไหนแล้วอะไรเท่าไหนแล้ว
เนี่ย
เท่านี้แล้วเนี่ย
ไหน
เท่านี้พอดีเนี่ย เท่านี้พอดีเลยเนี่ย
ไปแล้ว
ไปไหนต่อลงไปเอาลงว่ายน้ำต่อ
ลงตรงนู้น
เอาลงไปเอาลงเองเลย
พ่อลงไปด้วยได้ไหม
ฝั่งนี้ตื้นฝั่งนี้เรียบๆแต่ตื้น
พ่อลงไปด้วยได้ไหม
พอไม่ต้องร้องเนี่ยพอยืนดู
พ่อ
เดี๋ยวเปียกกางเกงอะเพราะ
พ่อนะนั่งลงตรงเก้าอี้
โอเค
นั่งลงตรงเก้าอี้
โอเค ไปเลยค่ะ
ไปแล้วไม่มีใครมาเล่นเลยอ่ะ
ไม่มีใครแย่งเล่นเลยสนุกมาก
สนุกเนอะ
อากาศร้อนน้ำเย็นๆพอดีเลย น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมาก
ตุ้มต่อมตุ้มต่อม ไป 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 ต้องนอนนะเปล่าเนี่ย
นั่งเลย
นั่งเลยเหรอน้ำตื้นแล้วต้องนั่งเลยอ่ะ โอ
วะ
้
<laughs> มันตื้นมันตื้นมันตื้น ก็เล่นน้ำลึกๆนี่น้ำนี่น้ำนี่ต่างๆนี่ลึกๆนี่เย็นๆนี่
ว้า ช่วยด้วย
ไปด้วย โอเคโอเคให้ลูกสาวเล่นไปก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ